สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะเล่าถึงเหตุการณ์เรืออับปางแสนประหลาด เรือแห่งความตายกลางทะเลใต้ ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่รัฐอาริโซนา มีนักวิชาการที่ชื่อ ซี เอช Mark จูเนียร์ ได้ส่งจดหมายลับฉบับหนึ่ง ไปถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงท่านหนึ่งของหน่วย ซี ไอ เอ ในสหรัฐอเมริกา เนื้อความในจดหมายเขาได้เล่าถึงเหตุการณ์เรืออับปางครั้งหนึ่ง และบอกกับผู้รับจดหมายว่าเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ผมเคยส่งจดหมายที่คล้ายกันนี้ให้กับคุณ ในนั้นเล่าไว้หลายเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลของเหตุการณ์เรืออับปาง ส่วนในจดหมายฉบับนี้ ผมจะเล่าถึงความคืบหน้าล่าสุดที่ผมทราบ ไม่แน่ใจว่าคุณอาจคิดว่าเรื่องที่ผมเล่าในวันนี้จะมีสิ่งที่เรายังไม่รู้ซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า ผมเชื่อมาตลอดว่าบางทีเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นกุญแจที่ช่วยคลี่คลายเหตุการณ์การหายไปอันแสนประหลาดของเรือและเครื่องบินจำนวนมากกลางท้องทะเล และอาจถึงขั้นทำให้เรารู้ว่าท้องทะเลผืนนั้นมีความลับที่น่ากลัวอะไรซ่อนอยู่ ผ่านไปครึ่งศตวรรษในปี สองพันสาม จดหมายที่มาร์คเขียนไปรายงานต่อหน่วย ซี ไอ เอ ถูกเปิดเผยออกมา หลังจากหมดเวลาเก็บรักษาความลับแล้ว แต่ผู้รับจดหมายยังคงมีท่าทีที่มีเงื่อนงำ และเหตุการณ์เรืออับปางที่ถูกเปิดเผยในจดหมายฉบับนั้นก็คือเรื่องราวในวันนี้ของพวกเราวันหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ระหว่างที่เรือสินค้าลำหนึ่งที่ชื่อ Silver Star กำลังแล่นผ่านช่องแคบมาลากา ก็มีรหัสมอสที่ส่งสัญญาณมาจากวิทยุสื่อสาร เข้ามาทำลายความเงียบสงบของเรือ เสียงที่ส่งโทรเลขมาดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่เพียงไม่นาน ผู้รับสัญญาณก็สังเกตว่ามีปัญหา เพราะรหัสมอสขึ้นต้นด้วย เอส โอ เอส ซึ่งหมายความว่าเป็นการสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เรือที่ส่งโทรเลขมามีชื่อว่าอูรังเมดัน โทรเลขที่เรือ Silver Star ได้รับค่อนข้างคลุมเครือ มีทั้งเสียงรบกวนและรหัสที่ถอดไม่ได้ แต่เท่าที่มีการบันทึกไว้ มีบางประโยคที่ผู้รับสัญญาณสามารถถอดรหัสได้ จาก จากคำบรรยายในโทรเลขสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเรือที่ประสบภัยคงจะเผชิญกับภัยที่น่ากลัวบางอย่างและสถานการณ์วิกฤตมากเรือ Silver Star รีบติดต่อกับสถานีตรวจสอบที่อยู่ใกล้ช่องแคบเพื่อรายงานสถานการณ์ที่ทางเรือได้รับรู้มาจากการตรวจสอบของสถานีในช่วงเวลาเดียวกันนั้นยังมีเรือสินค้าอีกลำหนึ่งที่ชื่อ Baltimore Class ก็ได้รับรหัสแบบเดียวกันสถานีควบคุมสามารถระบุได้เพียงตำแหน่งคร่าวๆและขอให้เรือ Silver Star ซึ่งอยู่ใกล้กว่ามุ่งหน้าไปให้ความช่วยเหลือก่อนเรือที่ประสบภัยน่าจะอยู่ใกล้กับช่องแคบมะละกาบนเส้นทางเดินเรือทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จากการค้นหาอยู่หลายชั่วโมงในที่สุดเรือ Silver Star ก็เจอเรือขนสินค้าลำหนึ่งลอยอยู่กลางทะเลซึ่งอยู่ห่างไกลจากเส้นทางเดินเรือปกติดูจากภายนอกแล้วเรือลำนี้มีสัญชาติเนเธอร์แลนด์ตัวเรือเต็มไปด้วยสนิมบริเวณหัวเรือมีชื่อเรือที่เขียนด้วยสีน้ำมันว่าอูรังเมดันเรือสินค้าลำนั้นแหละที่ส่งโทรเลขมามีเพียงความเงียบบนเรือที่จอดนิ่งเครื่องยนต์และหม้อไอน้ำก็ไม่มีวี่แววว่าจะเริ่มทำงานส่งสัญญาณหวูดไปหลายครั้งก็ไม่มีการตอบกลับกัปตันเรือ Silver Star จึงส่งทีมชุดเล็กเข้าไปสำรวจเพียงไม่นานทีมลูกเรือก็ไปถึงด้านล่างของเรืออูรังเมดันสมาชิกในทีมขึ้นไปทางท้ายเรือทั้งส่งเสียงตะโกนพร้อมกับเดินมุ่งไปทางห้องบังคับการเรือเมื่อเดินมาถึงพื้นที่ด้านหน้าเรือทุกคนก็หยุดชะงักคนในทีมชุดเล็กที่ขึ้นเรือมานอกจากลูกเรือที่มีประสบการณ์สูงแล้วยังมีแพทย์ประจำเรือที่มีความรู้ด้วยแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาไม่เคยเห็นภาพที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนเลยบนพื้นเรือห้องบังคับการเรือและบริเวณหัวเรือเต็มไปด้วยร่างไร้วิญญาณดูแปลกประหลาดมากทุกร่างอยู่ในสภาพแข็งทื่อสีหน้าเต็มไปด้วยความสยดสยองและหวาดกลัวไม่มีบาดแผลที่ชัดเจนบนร่างกายของพวกเขามือสองข้างยกขึ้นมาบริเวณหน้าอกราวกับเคยปัดป้องอะไรบางอย่างที่ดูน่ากลัวหลังจากปรับอารมณ์กับภาพตรงหน้าได้แล้วทีมงานก็เริ่มค้นหาร่องรอยของผู้รอดชีวิตพวกเขาพบร่างของกัปตันเรือและผู้ช่วยในห้องบังคับการเรือและพบร่างของคนที่ส่งสัญญาณให้พวกเขาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนอยู่ภายในห้องส่งสัญญาณร่างทุกร่างมีสภาพและสีหน้าแบบเดียวกันแม้แต่ร่างของสุนัขที่อยู่บนพื้นก็อยู่ในสภาพแข็งทื่อไปทั้งตัวที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือตอนนั้นสภาพอากาศกลางทะเลดีมากแต่ภายในเรืออูรังเมดันกลับมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นไปถึงกระดูกหลังจากค้นหาอยู่นานก็ยังไม่พบผู้รอดชีวิตในขณะที่กำลังจะออกจากโกดังภายในเรือหมอประจำเรือในทีมชุดเล็กก็รู้สึกถึงความผิดปกติหลังจากเขาตรวจสอบบริเวณโดยรอบของเรือบรรทุกสินค้าแล้วในที่สุดก็สังเกตเห็นเรื่องที่ชวนให้สยดสยองก็คือร่างไร้วิญญาณทั้งหมดที่อยู่ตามพื้นเรือ ห้องบังคับการเรือและโกดัง ศีรษะของพวกเขาต่างก็เอียงไปทิศทางเดียวกันหมด เนื่องจากการค้นหาไม่ประสบผล สภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุก็น่ากลัว เรือ Silver Star จึงตัดสินใจจะลากเรือที่ประสบภัยเข้าฝั่ง เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเพิ่มเติม แต่เมื่อพวกเขาเตรียมจะติดตั้งเชือกลาก กลับสังเกตเห็นว่าด้านท้ายของเรืออูรังเมดัน ซึ่งน่าจะเป็นตำแหน่งของโกดังหมายเลขสี่ จู่ๆก็มีเปลวไฟปรากฏขึ้น และลุกลามไปทั่วเรือภายในเวลาอันรวดเร็ว เพียงไม่นานก็ปกคลุมไปเกินครึ่งลำเรือ ภายใต้สภาวะฉุกเฉินเช่นนี้ เรือ Silver Star จึงรีบล่าถอยออกมาทันที เมื่อมาถึงจุดที่ปลอดภัยแล้ว เรืออูรังเมดันที่อยู่ตรงหน้าก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง แรงกระแทกอันทรงพลังทำให้เรือขาดเป็นสองท่อน จากนั้นเรือทั้งลำก็จมลงสู่ใต้ท้องทะเล และเรื่องราวการเดินทางของเรืออูรังเมดันก็สิ้นสุดลงที่นี่ และเรือ Silver Star ก็เดินทางจากไป ส่วนเหตุการณ์อันน่าฉงนนี้ก็ถูกปิดผนึกไว้ใต้ท้องทะเลลึก สี่ ปีต่อมา หน่วยป้องกันชายฝั่งของสหรัฐอเมริกา ได้ตีพิมพ์วารสารเล่มหนึ่งชื่อว่า บันทึกการดำเนินงานของคณะกรรมการเรือสินค้าแห่งชาตินอกจากในวารสารจะกล่าวถึงอุบัติเหตุและวิธีการรับมือทั่วไปแล้ว ยังได้อธิบายถึงคำแนะนำและข้อกำหนดอย่างละเอียดเกี่ยวกับการขนสินค้าและเส้นทางการเดินเรือของเรือสินค้ารูปแบบต่างๆไว้ด้วย ฝ่ายรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศอย่างตำรวจและทหาร ซึ่งเป็นหน่วยป้องกัน ค้นหา และช่วยเหลือบริเวณนอกชายฝั่ง และยังมีอำนาจสูงภายในน่านน้ำของประเทศเป็นธรรมดาที่เมื่อหน่วยงานเหล่านี้เผยแพร่เอกสารออกมา ผู้คนก็ย่อมสนใจ มีทั้งที่อ่านผ่านๆและตรวจสอบข้อมูล เพียงไม่นานก็มีคนสังเกตเห็นว่าหัวข้อบทความที่เล่าถึงอุบัติเหตุทางเรือ ได้กล่าวถึงเหตุการณ์เรืออับปางที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่ ปีก่อน โดยเล่าถึงประสบการณ์การปฏิบัติการช่วยเหลือของเรือที่ชื่อว่า Silver Star ซึ่งก็คือเรื่องราวของเรืออูรังเมดันนั่นเอง มีทั้งเรื่องสภาพของร่างไร้วิญญาณที่น่าสยดสยอง และการระเบิดอย่างลึกลับ เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ในวารสารทางการ กระตุ้นให้ผู้คนคาดเดาไปต่างๆนานา มีนักวิชาการ นักเขียน และนักประวัติศาสตร์ ที่คุ้นเคยกับมหาสมุทรหลายคนให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง เพราะพวกเขาเห็นคุณค่าของงานวิจัย การค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรืออูรังเมดัน จึงกลายเป็นประเด็นศึกษาใหม่ ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรืออูรังเมดัน อันดับแรกก็ต้องย้อนไปหาที่มาที่ไปของเรือลำนี้เสียก่อน ในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยห้าสิบสาม มีนักประวัติศาสตร์ที่ชื่อรอยเบิร์นตันเริ่มต้นตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรก เริ่มแรกเขาไปที่ศูนย์จดทะเบียนเรือที่ชื่อ Lloyd's Register ที่นี่เป็นสถานที่ที่ง่ายที่สุดในการหาข้อมูลของเรือ แต่หลังจากเข้าค้นดูบันทึกของเรือทั้งหมดในช่องแคบแล้ว กลับไม่มีเรือที่ชื่ออูรังเมดันเลย รอยยังไม่ละความพยายาม เขาไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติทางทะเล ซึ่งเป็นสถาบันที่รับผิดชอบน่านน้ำของสิงคโปร์ บริเวณช่องแคบมาลากา เพื่อตรวจสอบบันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์เรืออับปาง และข้อมูลการจดทะเบียนเรือภายในประเทศ แต่ก็เช่นเดิม ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หลังจากนั้นเขาจึงเดินทางไปเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นสัญชาติของเรืออูรังเมดัน และในที่สุดตอนอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม เขาก็เจอเรือลำหนึ่งที่มีชื่อเดียวกัน แต่เพียงไม่นานก็ต้องผิดหวัง เพราะเรือสินค้าลำนี้ถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว ทั่วโลกไม่มีบันทึกการจดทะเบียนของเรือลำนี้เลย มีเพียงเหตุผลเดียวที่สามารถอธิบายได้ นั่นก็คืออุบัติเหตุของเรืออูรังเมดันอาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่าที่มีคนแต่งขึ้น และในขณะที่รอยกำลังจะเลิกล้มความพยายาม ก็เกิดมีจุดเปลี่ยนใหม่ขึ้นมา ตอนที่รอยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ ศาสตราจารย์ชาวเยอรมันท่านหนึ่ง ชื่อทีโอดอร์ ได้มอบหนังสือต้นฉบับเล่มหนึ่งแก่เขา ซึ่งเขียนโดยทหารนาวิกโยธิน ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Their Ship in the South Sea ในหนังสือมีเรื่องเล่าของเรืออูรังเมดัน โดยอธิบายเหตุการณ์ไว้อย่างละเอียด มีข้อมูลของทั้งเรือ Silver Star และเรืออูรังเมดัน ตั้งแต่เส้นทางเดินเรือ สินค้าที่ขน และชื่อกัปตันเรือ ไปจนถึงชื่อรุ่นของเครื่องยนต์ ก็มีบันทึกไว้ด้วย ดูยังไงก็ไม่ใช่เรื่องราวที่แต่งขึ้นมาเอง โดยเฉพาะข้อมูลของเรือ Silver Star ซึ่งตรงกับข้อมูลที่รอยเคยรู้มารอยคิดว่านักเขียนธรรมดาคนหนึ่งคงไม่มีทางรู้เรื่องราวได้ละเอียดขนาดนี้ ครึ่งหลังของเรื่องเล่าเขียนไว้ว่า เรืออูรังเมดันเป็นเรือผิดกฎหมายลำหนึ่งที่ออกเดินทางจากทวีปเอเชีย เพื่อมุ่งหน้าไปสหรัฐอเมริกา สินค้าที่ขนไปอาจจะเป็นสารเคมีบางชนิด สิ่งของต้องห้ามเหล่านี้ถูกเก็บอำพรางไว้ในโกดังหมายเลขสี่ส่วนเรือที่เป็นผู้รับของคือหน่วยงานทางทหารหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ถึงแม้คำบรรยายในหนังสือจะดูแปลกประหลาด แต่เรือผิดกฎหมายที่มีทหารอยู่เบื้องหลัง ใช้เส้นทางเดินเรือที่ห่างไกลจากเส้นทางปกติ ผลสุดท้ายเกิดการรั่วไหลของสารเคมีจนทำให้ลูกเรือเสียชีวิตถ้าเป็นไปตามทฤษฎีนี้ก็เข้าใจได้ว่าทำไมจึงหาข้อมูลการจดทะเบียนเรือไม่เจอ รวมทั้งข้อมูลของร่างไร้วิญญาณอันน่าสยดสยองที่พบบนเรือด้วย รอยอาศัยเบาะแสนี้ในการสืบค้นต่อไป แต่เขากลับพบว่าออตโตมิลผู้ที่เขียนบทความ เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน นอกจากรอยแล้วก็มีนักสมุทรศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่ออัลวามัสแตง เขาใช้เวลานานมาก จนในที่สุดก็หาข้อมูลเจอว่าในตอนนั้นมีเรือชื่อ Silver Star อยู่จริง แต่เขากลับพบว่าในบันทึกประจำวันของเรือลำนั้นไม่มีการจดบันทึกถึงเรืออูรังเมดันเอาไว้เลย และที่น่าแปลกก็คือคนที่เคยเป็นลูกเรือของเรือ Silver Star ไม่มีใครยอมให้เขาสัมภาษณ์เลย และไม่มีใครยอมเอ่ยถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับเหตุการณ์เรืออับปางครั้งนั้นอีก เรืออูรังเมดันเป็นเรื่องราวเรือผีสิงที่โด่งดังที่สุดในโลก และเนื่องจากเรื่องนี้ปรากฏอยู่แค่ในหน้าหนังสือพิมพ์และวารสาร โดยไม่มีหลักฐานทางกายภาพอื่นๆ ดังนั้นจนถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ มีข้อสันนิษฐานหลักๆเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่สองประเด็น ประเด็นแรกคือมันเป็นเรือผิดกฎหมาย จากคำบรรยายในหนังสือ Dead Ship in the South Sea เรืออุรังเมดันเป็นเรือผิดกฎหมายที่บรรทุกสินค้าต้องห้าม โดยมีทหารอยู่เบื้องหลัง มันไม่สามารถเดินทางกลางทะเลสาธารณะได้ ดังนั้นจึงต้องหลบเลี่ยงไปจากเส้นทางเดินเรือปกติ มีบางคนอาศัยเบาะแสและข้อมูลด้านเวลา สถานที่และเส้นทางเดินเรือ แล้วคาดเดาถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้ สิ่งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด น่าจะเกี่ยวข้องกับหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง หัวหน้าหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ชิโรอิชิอิ ได้ยื่นข้อเสนอต่ออเมริกา โดยใช้ข้อมูลและตัวอย่างของอาวุธชีวภาพเป็นข้อแลกเปลี่ยน เพื่อไม่ให้ตัวเขาถูกฟ้องร้องในศาลทหารระหว่างประเทศในดินแดนตะวันออกไกล เนื่องจากผลงานวิจัยนี้มีมูลค่าสูงมาก และเพื่อไม่ให้รัสเซียได้ข้อมูลนี้ไป กองทัพสหรัฐจึงยอมร่วมมือกับชิโรอิชิอิ อาวุธชีวภาพเป็นสิ่งของที่อ่อนไหวและอันตราย วิธีการขนส่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือหาเรือสินค้าเก่าที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เดินทางออกจากท่าเรือที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักผ่านช่องแคบมะละกา เพื่อเดินทางไปยังดินแดนเป้าหมายแบบเงียบๆ เนื่องจากสินค้าที่ขนมาต้องเก็บเป็นความลับสูงสุด ทหารจึงต้องสั่งให้ทุกคนปิดเป็นความลับ แต่เนื่องจากเกิดเหตุอุบัติเหตุในครั้งนั้นทำให้ข้อมูลรั่วไหล และในที่สุดก็เปิดเผยต่อสายตาสาธารณชน ทั้งการจากไปอย่างแสนประหลาดของลูกเรือ อุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมภายในห้องโดยสาร ไปจนถึงการระเบิดในตอนท้าย สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับอาวุธชีวภาพได้ทั้งหมด แต่ช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุดของทฤษฎีนี้ก็คือ ทำไมหลังจากผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง ลูกเรือของ Silver Star ที่ขึ้นไปบนนั้นกลับไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด ประเด็นที่สองคือ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น โดยต้นแบบของเรืออุรังเมดันอาจจะเป็นเพียงเรือธรรมดาลำหนึ่ง ที่ลูกเรือเสียชีวิตจากเหตุเรืออับปาง หรือไม่ก็โรคระบาด แต่เนื่องจากสภาพในที่เกิดเหตุค่อนข้างสยดสยอง เมื่อผู้เห็นเหตุการณ์ถ่ายทอดเรื่องราวต่อๆกันมา สุดท้ายจึงกลายเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดเช่นนี้ นี่ก็คือทฤษฎีที่คนส่วนใหญ่เชื่อกัน ถ้านับถึงปัจจุบันเรื่องราวของเรืออุรังเมดันก็ผ่านมา เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปมันก็กลับกลายเป็นตำนานประจำเมืองที่เล่ากันมาเกือบครึ่งศตวรรษ ในภายหลังจากจดหมายที่ ซี เอช Mark จูเนียร์ เขียนไปถึงหน่วย ซี ไอ เอ ทำให้ผู้คนพากันตัดสินว่าผู้ที่ระบุไว้ในจดหมาย ซึ่งเป็นคนที่ไม่ยอมเปิดเผยความลับ น่าจะเป็นผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ในสมัยนั้น เขาชื่อ อัลเลน ดักเลส ก็อย่างที่ ซี เอช Mark จูเนียร์ บอกไว้ในจดหมาย ท้องทะเลผืนนั้นซ่อนความลับที่น่ากลัวอะไรไว้กันแน่ บางทีความน่ากลัวแต่เดิมของท้องทะเลอันมืดมิดผืนนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุเรืออูรังเมดัน จนเป็นที่เลื่องลือมาจนถึงปัจจุบันนี้ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา สวัสดีค่ะ